ค่ะจิราพรนครวงศ์ค่ะนะคะ มีคนถามมาเยอะมากนะคะ ว่าทำไมถึงเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ เมื่อก่อนเห็นหน้าคล้ำดำเสียแล้วก็สิวฝ้าเขิกเกิกกังมากๆเลย แต่ทำไมตอนนี้ทำไมผิวใสนะคะ บอกได้เลยว่านะคะ นะมีตัวนี้นั่นเองค่ะเอเซนนานะคะ เอเซนนาเป็นสเต็มเซลล์นะคะ ที่มีส่วนผสมของกลูต้าอวกาศค่ะนะคะ และก็ยังช่วยนะคะบำรุงนะคะ ผิวทำให้เรานะคะ มีผิวที่ใสขึ้นด้วยนะ และสิ่งสำคัญค่ะ ตัวนี้เอเซน่าทานได้ตั้งแต่เด็ก 5 ขวบสิ่งสำคัญนะคะ ทานง่ายมากๆนะคะ ทานง่ายมากๆ รสชาติหอมหวานอร่อยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แค่ฉีกซองแล้วเทใส่ปากค่ะนะคะ บอกเลยว่านะคุณจะปลุกทุกอณูเซลล์ค่ะ ให้เป็นนะคะ สุขภาพที่แข็งแรงพร้อมผิวสวยใสนะคะ หมดปัญหาฝ้านะคะ หมดปัญหากระจุดด่างดำนะคะ เป็นสิวนะคะผดผื่นคันนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูแลทุกอณูเซลล์ของคุณเลยค่ะ สิ่งสำคัญนะคะเอเซน่าของเราเขานะคะ ดูดซึมนะคะ ทันทีโดยที่ไม่ต้องผ่านนะคะ การย่อยของกระเพาะค่ะทำให้สามารถนะคะ เข้าไปซ่อมแซมได้รวดเร็วและไวมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถปรึกษานะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ตัวแทนจำหน่ายนะคะ ของ Stone Magic World ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ มา เบิกบานก่อนจ้า เขย่าคลื่นนะคะ พร้อมสัมผัสนะคะ ความปังความเฮงนะคะวันนี้ มาจ้ะ3แชร์ลงกลุ่มนะคะ1แชร์หน้าเฟซครูจิรามีของขวัญให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกิจกรรมกันท้ายคลิปท้ายไลฟ์นะคะ
สวยเลิศชัด เลิศไปเลยดี คิดดีทำดีเลยมีบุญวาสนา ทั้งสวยทั้งรวยผลที่ตามมา เอามาเอามาใครอยากเป็นแบบฉันกฎจักรวาลทำให้ฉันนั้นได้มา คิดปรารถนาสิ่งไหนก็ได้พลัน ทั้งสวยทั้งรวยเป็นได้ดังฝัน ทุกคำอธิษฐานฝันก็เลยเป็นจริง ตายไม่กลัว กลัวจะอดตาย ก็เลยต้องทำทุกสิ่ง จริงไม่กลัว กลัวไม่จริงกลัวอดตายเพราะว่าอายทำกิน สวยเลิศชัดอันเลิศอันเลิศชีวิตก็เลยบันเจิดดูดีดูดีกฎจักรวาลทำให้มีวันนี้
สวัสดีค่ะ
สิ่งดี
สวัสดีทุกคนเลย
ผลต่อใจ
มา
สวยเลิ
โอเค
อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์และฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาล
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการค่ะ เรามาเจอกันที่เพจนะคะ TSW Teacher Sita LawOfUniverse ค่ะ วันนี้เป็นวันสำคัญมากๆเลยจำกันได้หรือเปล่านะคะ ว่าวันนี้เป็นวันอะไรนะคะ แต่ว่านะคะต่อให้เรานะไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆค่ะ เราสามารถนะคะ ส่งสัญญาณนะคะ ส่งพลังนะคะ แห่งวันที่แบบโอ้ครูจิราไม่รู้จะพูดยังไง 15 ธันวานะคะ 15 ธันวานะคะ เป็นวันที่นะคะ รวมตัวชาว TSW ทั่วโลกนะคะ วันนี้รวมตัวกันอยู่ที่หน้าเพจแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ค่ะ แบ่งปันออกไปด้วยนะคะ วันนี้ครูจิรามีของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ให้ทั้งหมด 5 รางวัลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกิจกรรมท้ายคลิปกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะนะคะ 3 แชร์ลงกลุ่มนะคะ 1 แชร์หน้าเฟซค่ะ 3 แชร์ลงกลุ่ม 1 แชร์หน้าเฟซนะคะ แนะนำตัวก่อนนะคะครูจิราจิราพรนครวงศ์ค่ะ เมื่อเปิดต้นคลิปมาจะเห็นเลยว่า นั่นคือคนเดียวกันเหรอ ใช่ค่ะ นั่นคือคนคนเดียวกันค่ะนะคะ หลายบางคนดูโอ้ใช่หล่อดำดำขี้มี่มากนะคะ เปลี่ยนแปลงเป็นคนละคนค่ะวันนี้นะคะ ได้เจอกับผลิตภัณฑ์ค่ะ ของแบรนด์ TSW ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต ผลิตภัณฑ์ที่สามารถเปลี่ยนเราอะนะคะ ทุกด้านของชีวิตเลยเนาะก่อนที่ครูจิราจะมาเจอ TSW ค่ะครูจิราเจอครูสิตานะคะ ผ่านทางหน้า Facebook ค่ะ แต่ก็ไม่ได้ตัดสินใจดูตั้งแต่แรกค่ะ คุณเป็นคนนั้นหรือเปล่านะคะ เคยเป็นคนนั้นหรือเปล่า หรือคนที่เป็นคนใหม่ที่เข้ามาดูเพจนี้ค่ะ เข้ามาจากการที่คนอื่นแชร์ค่ะ วันนี้คุณโชคดีมากเลย ถ้าคุณตัดสินใจดูต่อนะคะเพราะว่าครูจิราค่ะเลื่อนฟีด Facebook นะคะ ผ่านออกไปนะ เป็นเวลาประมาณ 1 เดือนค่ะ ในวันที่ครูจิราตัดสินใจดูครูสิตา คือวันที่ครูสิตาออกมาเต้นค่ะ ออกมาเต้นแล้วครูก็แบบยังไม่ได้ดูทันทีบันทึกลิงก์ไว้แล้วกลับมาดูตอนเย็นค่ะ หลังจากนั้นค่ะเฮ้ยเรามาดูว่าเราทำไมคนนี้เขาเบิกบานจังเลยอะทำไมเขาแบบมีความสุขในการใช้ชีวิตจังเลยอะแต่เราอะนั่งทำงานหนักมากในวันที่ครูเจอครูสิตาค่ะครูนะคะผ่านมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นนะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะโต๊ะจีนล่มไทรนะคะ ตอนนี้ได้ปิดตัวลงอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะพนักงานสาวออฟฟิศนะคะ ผ่านมาหมดเลยทำงานนะคะ 7 ปีมากกว่า 10 ที่ค่ะทำได้ไม่ถึงปีค่ะ เปลี่ยนงานตลอดเลยนะคะ หาสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบค่ะแล้วเราก็ไปขายเครื่องสำอางขายแม่ค้าตลาดนัดจนอาชีพสุดท้ายก่อนเจอ TSW ก็คือแม่ค้าขายน้ำที่ตัวดำๆนะคะ ที่คุณเห็นนั่นแหละค่ะนะคะ บอกเลยว่า วันนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะพัชสิตาศักดิ์สิริธนากุลนะคะผู้หญิงที่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสจาก20 บาทเป็นหลักล้านค่ะภายใน1เดือน3เดือนปิดหนี้10 ล้านบาท5เดือนนะคะได้บ้านเงินสดรถเงินสดค่ะและสร้างผลลัพธ์มากมายเลยนะคะและเธอก็ส่งต่อความสำเร็จเนาะเธอไม่ได้หยุดเพียงแค่เธอคนเดียวค่ะนะระบบ TSW ก่อกำเนิดด้วยความรักค่ะทุกคนแล้วนะคะเรามีนะคะเจ้าชาย IT ค่ะก็คือคุณเพร์ลนั่นเองนะคะที่แบบสามารถพัฒนาระบบให้เราทุกๆวันเลยถ้าคุณเข้าไปค่ะในระบบ TSW เข้าไปทุกวันคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบว่าอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะวันนี้ค่ะสิ่งที่ มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเนาะ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าหัวข้อนะคะเรามากันในหัวข้อนี้เลยนะคะก็คือเอสเซนนานะคะเอสเซนนาพารวยปลุกทุกอณูเซลล์นะคะซึ่ง วันนี้ทุกคนอยากขายของนะคะและก็ในคอร์สนี้ค่ะสร้างรายได้นะคะสร้างตัวตนในผ่านโลกออนไลน์นะคะรับรายได้5 6 7 หลักมีคนที่ไม่ได้ทำกับเราด้วยแต่คุณสามารถเอาเทคนิคที่ครูจิราแบ่งปันวันนี้ไปปรับใช้กับธุรกิจไปปรับใช้กับแบรนด์ของคุณได้เลยนะคะเพราะว่ามันใช้แล้วเห็นผลจริงๆเนาะอันดับแรกค่ะวันนี้ถ้าคุณอยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะง่ายๆเลยค่ะคุณต้องแบบว่าข้อที่1เลยนะทำในสิ่งที่รักค่ะทำในสิ่งที่รักจนกลายเป็นอาชีพค่ะ แล้วบวกกับนะคะบวกกับคุณจะต้องหาหลักฐานความสำเร็จค่ะวันนี้นะคะครูขอยกตัวอย่างนะคะในแบรนด์ TSW สำหรับคุณทำแบรนด์อื่นหรือทำอะไรอยู่นะคะธุรกิจอื่นก็ไปปรับใช้เอานะคะครูนะคะ ตัดสินใจทำสิ่งที่รักเรารักความสวยงามค่ะซึ่งแบรนด์นี้ตอบโจทย์แล้วมีให้เราทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะเกี่ยวกับเครื่องสำอาง นะอาหารเสริมนะคะผลิตภัณฑ์ของมงคลนะคะกระเป๋านะคะเครื่องประดับเยอะแยะมากมายที่จะเกิดต่อจากนี้ค่ะรวมทั้งนะคะแย้มไว้นิดนึงว่าเฟสถัดไปเนี่ยปังมากนะคะจะเปิดในช่วงของประมาณเดือนมีนาเมษานะคะปี 2000 นะคะ21นะคะเราพัฒนาให้คุณแบบต่อเนื่องมากๆเลยวันนี้ค่ะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของครูจิราจริงๆแล้วนะคะชิ้นแรกคือน้ำหอมพลังงานหินมงคลนะคะที่เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะอย่างเห็นได้ชัดคือมันเปลี่ยนทั้งร่างของเราทำให้คนหนึ่งที่แบบดำขี้มี่นะคะเพื่อนเรียกว่าอีปวกนะคะเพื่อนเรียกว่าอีปวกทุกวันนี้เพื่อนที่เรียกว่าอีปวกนะคะเจอหน้าเนาะเขาก็บอกว่าอีปวกกลายเป็นนางฟ้าแล้วค่ะ นะคะเพราะอะไรเพราะสิ่งนี้เลยค่ะเอสเซน่าค่ะ ครูจิรานะคะทานจริงเดี๋ยวทานให้ดูก่อนข้อแรกนะคุณหาในสิ่งที่รักคุณรักอะไรคุณรักการแบบว่ารักการดูแลตัวเองรักสาย healthy รักอะไรคุณก็หาสิ่งที่รักไปนะคะขออนุญาตทานก่อนนะคะ อร่อยมากนะคะ ตัวนี้นะคะเอเซน่าของเราสามารถผสมน้ำทานก็ได้ หรือว่านะคะฉีกซองแล้วเทใส่ปากจะเห็นผลรวดเร็วมากๆเลย วันนี้ค่ะคุณจิราหาสิ่งที่รักนะคะหาสิ่งที่รักแล้วเราเอาสิ่งที่รักค่ะมาทดสอบมาลอง นะคะลองกินลองใช้ค่ะลองกินเอเซน่าค่ะครูกินอย่างไรนะคะถึงเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้นะคะเริ่มต้นเลยค่ะ3 เดือนแรกฟังแม่สีตาค่ะงบน้อยทยอยสวยค่ะงบน้อยทยอยสวยแต่ว่าถ้าหากว่าเราจะกินแบบว่าเรา เป็นเจ้าของแบรนด์อะมีหัวใจเจ้าของแบรนด์เราจะต้องแบบว่านะคะ กินแบบไหนกินแบบนะคะซุปตาค่ะกินแบบซุปตาก็คือทานนะคะเอเซน่าเช้ากลางวันและเย็นค่ะ3 เวลาเป็นเวลา3 เดือนติดต่อกันนะคะ เช้ากลางวันเย็นนะแล้วระหว่างนั้นระหว่างที่เราใช้กินใช้สินค้าค่ะคุณจิราหาหลักฐานความสำเร็จ หาหลักฐานความสำเร็จด้วยว่าเฮ้ยถ้าเราตัดสินใจจะทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งแล้วธุรกิจเนี้ยมันมีคนประสบความสำเร็จจริงหรือเปล่า สำคัญว่าหลักฐานความสำเร็จนั้นต้องจริงๆนะคะทุกคน ไม่ใช่แบบว่าเอาหลักฐานอื่นมาโชว์อะไรอย่างนี้เนาะตรงนี้ค่ะระบบ TSW ค่ะถ้าคุณเข้าไปในระบบค่ะมันจะมีแสดงความยินดีนะคะแสดงความยินดีกับแบบว่านะคะคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะบ้านเงินสดรถเงินสดนะคะแล้วก็จะมีนะคะผู้นำนะคะที่รับกำไรหลักแสนหลักล้านใน1อาทิตย์โชว์อยู่ในนะคะหน้าเพจ นี้ก็มีค่ะเลื่อนดูในระบบ TSW เราก็รวบรวมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะข้อแรกง่ายมากถ้าคุณอยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะรับรายได้ 5 6 7 หลักคุณหาสิ่งที่รักและทำสิ่งที่รักให้กลายเป็นอาชีพค่ะนะคะ ก่อนที่จะไปข้อที่2ค่ะนะคุณจิรายังส่งต่อเอเจนน่านี้ให้กับคุณพ่อนะคะปัญญานครวงศ์นะคะคุณพ่อของคุณจิราเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากลามไปกระดูกนะคะแล้วก็นะคะเดี๋ยวเรามาฟังคุณพ่อปัญญาเอาแล้วกันเนาะนะคะว่ากินผลิตภัณฑ์ของครูสิตา TSW เนี้ยเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไรบ้าง รอสักครู่เดียวนะคะทุกคนขอหัวใจรัวๆให้กับตัวเองได้ไหมเอ่ยนะคะหัวใจรัวๆมาให้กับทุกคนเลยนะคะที่อยู่ณตรงนี้นะคะ
ครับพ่อปัญญานครวงศ์นะครับนะ เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากลามไปกระดูกเมื่อปี 2555 นะครับเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลรามาธิบดีโดยการผ่าตัดต่อมลูกหมากนะครับแล้วก็กินยาควบคุมค่า PSA กินยาบำรุงกระดูกนะ เริ่มกินเอสนาเมื่อปลายปี 2560 เนาะ กินมาประมาณ1 ปีแล้วก็ไปตรวจค่า PSA ปรากฏว่าค่า PSA คงที่มาตลอดและได้ทดลองหยุดกินนะครับแล้วก็ไปตรวจค่า PSA ปรากฏว่าค่า PSA ก็ไม่ได้เพิ่มจึงหันกลับมากินชุดสีเทพสถานฟ้านี้นะครับนะ กินเอสนาเพื่อขับเซลล์ร้ายสร้างเสริมเซลล์ดีนะครับกินโลลิต้าเพื่อปรับฮอร์โมนในร่างกายนะครับกินเมท็อกตัวนี้ช่วยขับสารพิษจากการที่ผมไปฉีดสีเข้าเครื่องสแกนกระดูกนะครับนะแล้วก็มาถึงไฮเนตี้ตัวนี้ช่วยเพิ่มมวลกระดูกเพราะว่า ค่า PSA ที่เกินทำลาย มวลกระดูกผมให้ บางนะครับทำให้กระดูกบางกินไฮเนตี้เนี่ยช่วย ในการเพิ่มกระดูกให้แข็งแรงนะครับก็อยากจะส่งต่อนะครับ ให้ทุกคนหันมาดูแลสุขภาพโดยชุดสีเทพสถานฟ้านี้นะครับนะต้องขอขอบคุณครูสิตานะครับที่ผลิต อาหารเสริมที่กินดีมีประโยชน์เนาะแล้วก็ช่วยให้พ่อปัญญาเนี่ย หายจากโรคมะเร็งร้ายอย่างถาวรขอบคุณครูสิตาอีกครั้งครับ
นี้นะคะเนื่องจากอะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอนะคะนะไปต่อนะคะในหัวข้อเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันเนาะเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นรีวิวนะคะว่าเฮ้ยเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไรเนาะคุณพ่อปัญญาก็กินตามนั้นเลยนะคะใครที่อยากรู้อยากศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะอยากสอบถามก็คือสามารถทักไปหาคุณพ่อปัญญานะคะนครวงศ์ได้เลยนะคะที่ Facebook เนาะ เมื่อกี้นะคะเป็นข้อที่1นะคะ แล้วนึงคุณขอ เช็คสัญญาณนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่านะคะแอดมินของจักรวาลนะคะตื่นเต้นมากนะคะ บอกว่านะคะกดผิดนิดนึงนะคะไม่เป็นไรค่ะเข้าเรื่องเลยนะเดี๋ยวชวนหัวข้อให้นะคะสำหรับใครที่มานะคะย้อนตรงนี้นะคะฝากตามเพื่อนที่เพจนู้นนิดนึง ที่ไลน์นั้นนิดนึงนะคะข้อที่1นะคะเมื่อกี้คุณจิราบอกแล้วว่าทำในสิ่งที่รักนะคะให้กลายเป็นอาชีพนะคะหาหลักฐานนะคะคนสำเร็จครูจิราก็หาหลักฐานคนสำเร็จจนฉ่ำแล้วระบบ TSW นะคะสามารถที่จะนะสร้างคนประสบความสำเร็จรับกำไรนะคะหลักแสนนะคะรับกำไรหลักล้านนะใน1อาทิตย์ได้อย่างง่ายๆสบายๆและได้เยอะมากจริงๆผู้นำหลักล้านนะคะมากกว่า10คนนะคะตอนนี้เกือบ20คนแล้วหลักล้านใน1อาทิตย์นะคะไม่รวมหลักล้านในเดือนนะคะแล้วก็กำไรหลักแสนนะคะผู้ที่รับกำไรหลักแสนนะคะใน1อาทิตย์นะคะไม่รวมนะคะ หลักแสนใน1เดือนใน1เดือนอีกอะทุกคนมันสุดยอดมากเลยนะคะ ไปต่อนะคะข้อที่2ค่ะ เมื่อคุณนะคะได้สิ่งที่รักแล้วนะคะแล้วคุณก็ส่องจนแบบฉ่ำแล้วอะค่ะว่าเฮ้ยเนี่ยมันแบรนด์เนี้ยมีคนประสบความสำเร็จจริงได้จริงนะคะ และก็ข้อที่2คุณจะต้องเรียนรู้ค่ะเรียนรู้ลงมือทำค่ะมันอยู่อย่างนั้นนะคะ นะคะเรียนรู้นะในระบบ TSW ของเรานะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะคุณมีสิทธิ์ที่จะได้เรียนรู้โดยหัวข้อที่ครูสิตาคัดสรรนะคะจากคนที่ประสบความสำเร็จจริงมาให้ทุกคนรู้หรือยังคะ นะคะครูสิตาให้ความสำคัญนะคะดูทุกหัวข้อเลยที่เอามาแบ่งปันในคอร์สในระบบ TSW ค่ะถ้าคุณเป็น small ค่ะคุณจะได้รับฟรี3คอร์สก็คือคอร์สปั้นรากหญ้า1ปั้นรากหญ้า2นะคะและคอร์สผู้นำนะคะสอนสร้างรวยด้วยผู้นำตัวจริง3คอร์สนี้นะคะคุณอย่ามองว่าเฮ้ยมันก็แค่คอร์สเฮ้ยมันก็แค่แบบคนสำเร็จมาไม่ใช่นะคะเพราะคนที่จะมาแชร์ได้ค่ะคนที่จะมาแบ่งปันความสำเร็จได้คือต้องเป็นคนที่เป็นผู้นำหลักแสนใน1อาทิตย์เท่านั้นค่ะที่มีผลลัพธ์จริงค่ะคือคนที่มีผลลัพธ์จริงค่ะมันศักดิ์สิทธิ์มากนะคะมันศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆนะคะทุกคนนะถ้าคุณได้รับคอร์สนะคะในตำแหน่ง small คุณได้รับฟรีละ3คอร์สถ้าใครที่นะคะเป็น VIP Super VIP คุณได้รับ5คอร์สค่ะครูจิราจะเกริ่นให้ฟังนะคะคุณจะได้คอร์สนะคะปั้นรากหญ้า1ปั้นรากหญ้า2ผู้นำนะคะสอนสร้างรวยด้วยผู้นำตัวจริงนะคะ Academy Millionaire 1และคอร์สผู้นำหลักล้านค่ะ ทั้งหมด5คอร์สค่ะซึ่งหลายๆคนค่ะรวมถึงเมื่อวานมีคนทักมานะคะว่า วันนี้ครูบอกไว้นิดนึงว่าคนที่อยู่ในระบบ TSW เราคือครอบครัวเดียวกันทุกคนเรียนรู้โดยตรงนะคะกับครูสิตาค่ะเรียนรู้โดยตรงเลยเพราะครูสิตาคัดสรรคอร์สมาแล้วค่ะ มีอะไรแนะนำได้นะคะนะคะก็ทักมาถามว่าครูจิราเป็นยังไงครูบอกว่าสบายมากค่ะนะคะสบายมากค่ะครูก็เลยเช็คคลื่นเข้าไปว่าเขานะคะเป็นอย่างไรทำไมถึงทักเรามานะคะก็ถามว่าเป็นยังไงคะพี่สบายดีไหม เขาก็บอกว่าเรื่อยๆค่ะ วันนี้ถ้าคุณมีการขายของหรือมีการใช้ชีวิตหรือการทำธุรกิจที่คุณบอกว่าวันนี้ยอดขายเรื่อยๆมันก็เรื่อยๆอ่ะนะคะนั่นแสดงว่าคุณไม่มีทางจะขายดีได้เลย เพราะว่าอะไรคุณสั่งมันไปแล้วว่ามันเรื่อยๆอะค่ะ วันนี้นะคะถ้าคุณเรียนกับครูสิตาผ่านทางหน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้คุณจะได้วิธีคิดคุณจะได้วิธีการ reset จิตล้างจิตในทุกๆวันให้เรามีคลื่นที่แบบพลังงานบวกในการที่จะออกไปใช้ ชีวิตหรือว่าไปทำงานของเราให้ประสิทธิภาพมัน success มากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนมันประสบความสำเร็จมันได้ผลลัพธ์มากยิ่งขึ้นนั่นแหละค่ะ นะคะวันนี้ค่ะเมื่อวิธีคิดอ่ะคุณผ่านแล้วนะคะเราก็ต้องมาเรียนรู้ค่ะ ซึ่งครูสิตาบอกทุกคนมากถ้าทุกคนมาด้วยความตั้งใจนะคะที่จะประสบความสำเร็จใน TSW ครูสิตาบอกว่าอะไรครูสิตาบอกว่าวันนี้ถ้าเรียนนะคะคอร์สเนี่ยโดยเฉพาะนะคะ2คอร์สพรีเมียมที่แม่เตรียมไว้ให้ก็คือ Academy Millionaire 1 และผู้นำนะคะผู้นำหลักล้าน นะคะแล้วถ้าคุณเรียนแล้วอ่ะคุณยังไม่ประสบความสำเร็จอ่ะคุณยังไม่ได้ผลลัพธ์เท่าที่ควรนะคะให้คุณเรียนรู้มันอยู่อย่างนั้นค่ะครูศิลาทำอย่างนั้นค่ะทุกคนถึงขึ้นผู้นำหลักแสนได้ค่ะ เรียนรู้มันอยู่อย่างนั้นครั้งแรกเฮ้ยเราดึงดูดมาได้ยอดเท่านี้แล้ว มันเกิดผลลัพธ์นะทุกๆการเกิดผลลัพธ์ทุกๆการเรียนรู้นะคะทุกๆการลงทุนให้กับตัวเองอะค่ะมันไม่มีศูนย์เปล่านะทุกคนมันมีแค่บทเรียนกับนะคะชัยชนะเท่านั้นเองคุณจะเลือกมันให้เป็นชัยชนะหรือเป็นแค่บทเรียนที่คุณเคยเรียนและผ่านไปเท่านั้นนะคะเรียนค่ะครูก็เรียนค่ะเรียนซ้ำลงมือทำเรียนซ้ำลงมือทำเรียนซ้ำลงมือทำมันอยู่อย่างนั้นค่ะ แล้วคราวนี้ค่ะเมื่อเรานะคะสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมา ไม่ว่าคุณจะขายแบรนด์อื่น ถ้าแบรนด์อื่นครูไม่รู้ค่ะแบรนด์อื่นเขาอาจจะไม่มีการ train หรือมีการ train แต่ว่าไม่ได้ train ลงลึกหรือยังไงนะคะแต่ของเรานะคะทุกอย่างรวบรวมอยู่ในระบบ TSW คุณเข้าไปเรียนได้เลยห้องเรียนห้อง TSW ค่ะมีคอร์สให้คุณได้เรียนแบบอุ้ยวันนี้ฉันแบบมีเวลา1ชั่วโมงฉันเข้าไป เกิดผลแน่นอนถ้าคุณเรียนแล้วคุณกลับมาลงมือทำนะคะนี่คือข้อที่2คือเรียนรู้มันอยู่อย่างนั้นค่ะย้ำว่าอย่าเลิกค่ะ อย่าเลิกค่ะทำมันไปค่ะทำมันไปค่ะทำมันไปสิ่งที่คุณเจอแล้วมันยังไม่ใช่ไม่ใช่ว่าคุณไม่ประสบความสำเร็จนะแต่คุณได้เจอสิ่งที่ไม่ใช่แล้วคุณหามันต่อไปแล้วคุณทำต่อไปต่อไปตัด list ที่ไม่ใช่ออกแล้วคุณจะเหลือ list ที่ใช่ค่ะโอเคไหมคะส่วนข้อที่3นะคะข้อที่3นะคะวิธีการ 20% นะคะวิธีการ 20% วันนี้ค่ะถ้าคุณอยู่ในแบรนด์ TSW แน่นอนคุณได้เรียนการตลาดเหนือมนุษย์ที่สุดของโลกค่ะแต่วันนี้การเรียนการตลาดเหนือมนุษย์ไม่ใช่นั่งนะคะ พูดถึงออเดอร์เสกยอดออเดอร์อย่างเดียวค่ะวิธีการ 20% มันเพียงแค่ 20 วิธีคิด 80% วิธีการ 20% แต่วิธีการ 20% ที่คุณจะลงมือทำนั้นมันจะต้องเป็น วิธีการที่ทรงประสิทธิภาพและทรงประสิทธิผลค่ะ นะคะนี่คือแบบว่านะเฮ้ยมันยังไงอะครูจิราประสิทธิภาพและประสิทธิผลมันจะทำยังไงวิธีการเนี่ยนะคะวันนี้ค่ะครูจะมาแบ่งปันให้ทุกคนรู้จักตั้งเป้าหมายค่ะ ตั้งเป้าหมายสมมุติว่าเอเซน่านี้นะคะฉันตั้งเป้าว่าเดือนนี้หรืออาทิตย์นี้ฉันปรารถนาที่จะได้รับกำไรค่ะปรารถนาที่จะได้รับกำไร 100,000 บาท ปรารถนาที่จะได้รับกำไร 100,000 บาทคุณต้องรู้ค่ะว่าเฮ้ยวันนี้ กำไร 100,000 บาทนั้นเราคิดกำไร ไม่ได้โลภนะคะจิตเราไม่ได้โลภแต่เพียงแค่เราจะวางเป้าหมายและซอยเป้าหมายให้เราลงมือทำไปสู่ความสำเร็จ บางคนคิดว่าเฮ้ยแม่บอกแม่สิตาสอนว่าไม่ให้เรามองกำไรไม่ให้เราคิดกำไรนะคะ แต่การที่ครูจิราจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนในวันนี้เจตนาของเราคือเราต้องการรู้เป้าหมายในการลงมือทำของเรานะคะ วันนี้ค่ะการขายเอเซน่านะคะขาย1กล่องนะคะเราขายได้ค่ะแต่เอาไปกินน่ะนะคะเขาก็อาจจะยังไม่เห็นผล นะคะงบน้อยทยอยสวยทยอยเติมถ้า1กล่องนะคะพี่จะมาหาผลไม่ได้นะคะพี่แค่ได้ลองพี่แค่ได้ชิมรสชาติว่าโอ้ยมันหอมมันหวานมันหอมแบบนะคะรสชาติอะโลเชล่าเชอรี่มันอร่อยขนาดไหนนะคะคุณจะได้ลิ้มรสค่ะนะคะแต่วันนี้ค่ะคุณพี่ขา คุณพี่อยากสวยเล็กหรือสวยกลางคะ สวยเล็กหรือสวยกลางหรือสวยแบบว่าซุปตาเลยคะ เราสามารถแนะนำลูกค้าได้นะคะเราแนะนำด้วยความจริงใจเวลาเราแนะนำลูกค้าเราไม่ได้มองว่าเราจะได้อะไรเราจะได้กำไรกี่กล่องกี่บาทเท่านั้นนะคะเราบอกหุ้ยลูกค้าทักมาแล้วฉันจะได้กำไรแล้วจากคนนี้นี่จิตเราไปผิดทางจิตเราไปโลภนะคะจิตเราไปโลภนะคะวันนี้ค่ะเซตง่ายๆเลยในการขายนะคะเอเซน่านะคะให้เห็นผลนะคะก็คือนะคะนี่เลย6กล่อง นะคะ6กล่องค่ะคุณพี่ขา6กล่องคุณจิราจะคิดให้ดูง่ายๆนะคะ6กล่องถ้าคุณขายราคาขายปลีก6กล่องละ690 บาท690 บาทนี้ค่ะนะคะ เป็นเงิน 4,000 นะคะ140 บาทถ้าคุณเป็นตัวแทนสมอค่ะคุณจะได้กำไรกล่องละ90 บาท เท่ากับว่านะคะกล่องละ90 บาทเท่ากับคุณขาย6กล่อง1เซตคุณได้540 บาทนะคะ540 บาทคุณต้องขาย200เซต คุณต้องขาย200เซตค่ะคุณจะได้กำไรนะคะ 100,000 นะคะ 8,000 บาท แต่วันนี้ค่ะครูจิราได้คีย์นี้จากแม่วิภาพรสุกันค่ะ แม่วิที่สามารถปิดบ้านเงินสดปิดรถเงินสดซื้อรถเงินสดได้นะคะสร้างครอบครัวสร้างทุกอย่างให้กับนะคะน้องเวลนะคะคือลูกของเขานะคะแล้วก็ให้พ่อให้แม่นะคะจากระบบกำไรจากระบบ TSW นะคะ2ล้านกว่าตอนนี้ทองในระบบนะคะ200กว่าบาทไปคูณเอา ทองในระบบ200กว่าบาทไม่รวมกำไรขายปลีก ไม่รวมกำไรขายปลีกแม่วิบอกว่าวันนี้ถ้าเขาซื้อ rate แบบ small อันนี้คือความคิดของเขาแล้วครูตื่นรู้นะคะวันนี้ถ้าเราซื้อ rate แบบ small อะค่ะไม่ผิดที่เราจะเริ่มต้นที่ small ค่ะแต่เราต้องรีบนำพาตัวเองขึ้นไปสู่ rate ที่สูงที่สุดเพราะถ้าซื้อ rate เล็กอะมันขาดทุนแม่วิพูดอย่างนี้ค่ะเขาเป็นนักบัญชีนะคะโอ้มันขาดสมดุลการค้าค่ะถ้าวันนี้คุณเป็น super VIP ค่ะคุณทำงานเท่ากันเลยฝันเล็กฝันใหญ่ทำงานเท่ากันค่ะคุณขายนะคะเอเซน่านะคะ6กล่อง1เซตค่ะ แต่คุณได้กำไรต่อกล่องกล่องละ170 บาท เท่ากับนะคะ1เซตคุณได้กำไร 1,020 บาท คุณขาย100เซตคุณได้แล้ว 102,000 บาท ง่ายไหมคะกำไรหลักแสน แต่ในระบบ TSW ค่ะมันง่ายกว่านั้นค่ะครูจิราเลือกทางลัดเลือกทางผ่อนแรงค่ะเลือกวิธีที่ง่ายและทรงประสิทธิภาพและสามารถทำให้เราจับกำไรหลักแสนใน1อาทิตย์ได้อย่างง่ายๆสบายๆค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้ถ้าคุณขายปลีกเห็นไหมคะว่าคุณต้องขายปลีกอะ100เซตถึง200เซตเลยแต่ถ้าหากว่าคุณเรียนรู้ในระบบคุณเปิดใจนะคะวันนี้คุณกินใช้แล้วคุณแนะนำนะคะให้คนที่แบบเฮ้ยเราอยากส่งต่อให้เขาได้มาช้อปปิ้งในระบบ TSW มีสินค้าหลากหลายเลยนะคะแล้วสามารถสะสมทองบ้านรถได้อีกอ่ะ เราแบ่งปันบอกต่อและมีคนสนใจร่วมธุรกิจกับคุณค่ะ คุณทำงานได้ง่ายขึ้นเนาะครูจิราจะไม่ลงลึกนะคะในส่วนของนะคะผลประโยชน์สิทธิประโยชน์ของ Super VIP นะคะอยากรู้ก็สามารถติดต่อนะคะเนี่ยนะคะทีมงานนะคะครอบครัว TSW ที่น่ารักของเราทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้3หัวข้อไปย้อนดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะอะไรที่เกิดขึ้นนะคะครูจิราขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทำเต็มที่นะคะแล้วก็ตั้งใจส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนนะคะขอบคุณครูสิตานะคะขอบคุณพี่เพร์ลนะคะขอบคุณครูวิภาพรสุกันนะคะขอบคุณนะคะเฮียคิวนะคะขอบคุณครอบครัว TSW ทุกคนเลยนะคะขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยนะคะแล้วก็นะคะพรุ่งนี้ค่ะนะคะพรุ่งนี้นะคะคุณจะได้พบกับนะคะแม่ค้าตลาดนัดค่ะทำขายตรงมาเยอะแยะมากมายค่ะแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จแถมเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะคะในหัวข้อนะคะ SM สมส่วนนะอยากกินฟรีทำอย่างไรให้มีรายได้ฟังทางนี้กับครูบีนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูจิราอย่างที่บอกเนาะเดี๋ยวนะคะ อยากแจกอ่ะเดี๋ยวครูจิราขอนะคะเอาเป็นว่านะวันนี้ค่ะ ให้ทุกคนนะคะโอ้ไม่รู้ว่าฟังทันหรือเปล่าเนาะเอเซนนาทานได้ตั้งแต่กี่ขวบนะคะเอเซนนาทานได้ตั้งแต่กี่ขวบนะคะ เดี๋ยวคุณตอบนะคะตอบนะคะไว้แล้วครูจะไปเลือกนะคะคนที่13ในเครื่องของครูนะในเครื่องของครูไม่ดราม่านะคะคนที่13คนที่33นะคะเดี๋ยวครูจิราจะมีของขวัญให้นะคะคนที่จะได้ของขวัญต้องเป็นคนที่แชร์ลงกลุ่ม3กลุ่มหน้าเฟซ1ครั้งนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการกดแชร์ค่ะขอหัวใจรัวๆให้กับตัวเองด้วยนะคะให้กับทุกคนเลยนะคะไปแล้วค่ะ